การกินเค็มมากเกินไปค่ะ ปริมาณโซเดียมเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยจะทำให้เราเป็นความดันโลหิตสูง แล้วความดันโลหิตสูงก็จะทำให้เราเป็นโรคไตค่ะ มีอาการตาพร่าตามัวสูญเสียการมองเห็นค่ะ เป็นโรคหลอดเลือด หลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจค่ะ การกินเค็มในระหว่างวันไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงเป็นซอสค่ะ รวมถึงอาหารสำเร็จรูป ซึ่งจะมี 5 สัญญาณเตือนที่บอกว่าวันนี้เรากินโซเดียมมากเกินไปค่ะ 1 เลยเรารู้สึกกระหายน้ำค่ะ อยากกินน้ำบ่อยๆ แบบนี้อันนี้แสดงว่าปริมาณโซเดียมค่อนข้างสูงค่ะ 2 คือมีอาการมือบวมตัวบวม เกิดจากร่างกายของเราเก็บกักน้ำค่ะ เพื่อที่จะให้มีความสมดุลในร่างกายของเรา ก็เลยเกิดอาการบวม 3 เลยความดันพุ่งค่ะ มีอาการปวดหัวใจสั่น น้ำที่เข้าไปเจือจางปริมาณของโซเดียมไปเพิ่มปริมาณของเลือดทำให้ความดันในหลอดเลือดของเราพุ่งสูงขึ้น จะรู้สึกเหนื่อยง่ายและอ่อนเพลียค่ะ เพราะว่าร่างกายเราดึงเอาน้ำไปเจือจางโซเดียม จึงทำให้ร่างกายขาดน้ำและเกิดอาการเพลีย และสุดท้ายเลยค่ะ เราจะมีอาการปวดปัสสาวะบ่อยๆ ค่ะ เพราะไตจะทำหน้าที่ในการขับโซเดียมส่วนเกินจากร่างกายออกไปค่ะ จึงทำให้เราปัสสาวะบ่อยๆ อันนี้อันตรายมากๆนะคะ ใครที่ติดเค็มติดซอส คนที่บ้านก็เป็นค่ะ อันนี้ต้องรีบปรับพฤติกรรมนะคะ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นโรคเรื้อรังค่ะ ต้องดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพไปด้วยกันค่ะ